おめ <music> <music> 아 <sweak> 哎呀妈！<laughs> ก็จะก็ร้องเงนะคะ ก็อย่างนี้เป็นตันเป็นี้ มาลองดูเป็ดเดินกันตอนดีกก่อนมาดูเป็ดเดินดกันตอนนก่มาทุกคนช่วยกันลองเงปลโยนมนะคะเี่ยเป็นเีเป็นดูก่อนเ